แก๊งเหล่าคุณชายทั้งสี่คืนนี้ขอเหมาร้านนั่ง meeting
ไม่ทราบจะนั่งกันกี่โมงครับ เชิญนะนั่งตามสบาย
ธุรกิจคุณเป็นไงมั่ง
ธุรกิจเกี่ยวกับชนชั้นสูงครับ
ชนชั้นสูงสายการบิน First Class
อ๋อไม่ใช่ฮะ
อะไรฮะ
เช็ดกระจกตึกใบหยกครับเช็ดกระจกตึกใบหยกครับ
ดีใจนะครับ ที่เราได้กลับมาเจอกัน
ว่าโอเคนะมันรู้สึก perfect
ครับ
เพราะว่า image ของเราแต่ละคนเนี่ยมันดูแบบว่ามันไม่ impossible ดิทุกคนมันดู standard เพราะ picture คุณแต่ละคนเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่า star well
ใช่ฮะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตกันแบบไหน จะใช้ชีวิตแบบว่า first class ไฮโซ oh my goodness oh my god สุดท้ายมันก็อยู่ที่เรา It's up to you man
แล้วคุณน้องล่ะครับ
ครับก็ ไม่มีอะไรจะพูดครับผมแค่โอเค let's go บักกะโลปั๊มปั๊มครับผม
ขอโทษด้วยนะครับพอดีอีก5 นาทีครัวจะปิดแล้ว
ครัวจะปิด
ครับ
ภัตตาคารนี้ราคาเท่าไหร่ ผมขอซื้อครับ
คือร้านผมไม่ขายฮะ แต่กูจะขายของ มึงบ้าปะเนี่ย มานั่งละเมียดเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ย มึงเห็นใจร้านกูบ้างดิมึงมานั่งกันตั้งนานแล้วเนี่ยสั่งไข่ตัวเดียวเนี่ยไอ้สัตว์ไม่เคยใส่สูทกันเหรอ ฮะ
ครับผมไม่สู้คนครับผมไม่สู้คนครับ
วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 15 กว่าจะได้กินร้านปิดก่อนไหมครับ